สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่าน สบายดีเอื้อยอ้ายที่ฮักแพงทุกคู่ทุกคนมื้อนี้พบพ้อกับแม่น้องคอมคือเก่าพี่น้อง พบพ้อกันยามเช้าๆพาพี่น้องเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้แม่น้องคอมสิเฮ็ดแจ่วแมงดา กินกับหนึ่งผักพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกลงมาอีก พ่อเฒ่าคอมเพิ่นก็เลยไปก้านไปเยืองได้แมงดามาเนาะพี่น้อง ปะพี่น้องไปเบิ่งแมงดานำกัน นี่คือแมงดาที่พ่อเฒ่าคอมเพิ่นไปเยืองพี่น้อง ได้แมงดาหกโตสิมาเฮ็ดแจ่วกินกับหนึ่งผักพี่น้องมาเฮ็ดแจ่วกินกับหนึ่งผัก หนึ่งผักอ่าแป้งนัวกับผักบ้งพี่น้อง มาพี่น้องมาหนึ่งผักนำกันก่อนจั่งไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ คันว่าฝนตกมาแล้วแนวอยู่แนวกินก็มีพอได้หาพอได้ซอกพี่น้องเอ้ย คันว่ามันแดดมันแห้งก็จักสิหาสิซังบ่มีฮอดแนวอยู่แนวกิน คันฝนตกมาน่ะไคแหน่บ้านนอกบ้านนาเรา ผักหญ้าข่าขิงก็ป่ง อันนี้เป็นผักปลอดสารพิษในสวนเราเองเนาะ ตัวนี้อยากเหียนแหน่เพราะว่านะ ไก่ขึ้นไปสับ ล้างน้ำที่สองพี่น้อง แมงดาพี่น้อง ค้างน้ำก่อนพี่น้องใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งเนาะ ส่วนแมงดาพี่น้องเราก็เอาตีนออกเนาะตีนแหลมแล้วก็ปีก แล้วก็ลงไปเลย คั่วก่อนเนาะพี่น้อง คั่วให้แมงดาสุกก่อน สุกแล้วเนาะพี่น้อง ผ่านไปหลายนาทีสมควร มื้อนี้มีคลื่นเสียงรบกวนพี่น้อง เพราะว่า พอคอมมันแปลงล้อเข็น ตำก่อนเนาะ โอ้ยอย่ามันเดียกใส่ตาเด้พี่น้อง บ่แม่นหยังดอก อย่ามัน ย้านน้ำเหี่ยวมันพงใส่ตาพี่น้องผู้กำลังเบิ่ง ปลาแดกนัวลงไปนำพี่น้องจักหน่อย พอดีส่ำกล่อง ใส่น้ำปลาเลยน้องได้นี่เนาะ ลืมเลยได้น่ะ เอาน้ำที่เราคั่วนี่แหละพี่น้องมาใส่ เป็นน้ำแจ่ว ต้องขูดเอาคักๆพี่น้อง ของกินแซ่บหายาก คันแม่นซื้อก็ซาวพันแล้วได้นี่พี่น้อง เจ็ดสิบกว่าบาทได้ได้หกโตนี่เนาะ ซิมก่อน เฮ็ดบ่เผ็ดปานใดพี่น้อง เผื่อเฒ่าแม่กินนำ น้ำปลาอีกจักหน่อยเนาะ อืมแตกกระจาย เรียบร้อยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมันพอๆกันที่เก่าพี่น้องตอนเช้าๆพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องด้วยกินข้าว <laughs> กินข้าวเช้าพี่น้องวันนี้ อาหารเฮาก็มีลวกผักกินกับ ป่นแมงดาพี่น้องเลย
เชียงพอคอมยำมักถั่วกรอบๆอยู่พี่น้อง อ่ะกินข้าวเช้านำกันเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ โคมไฟของคอม สองคนคือเก่าพี่น้อง ถ้าแม่มันเลยลงเลาะตะกร้าพูน ลงไปเศร้าออก ตื่นมาบ่ได้อยู่เฮือนดอกถ้าแม่ ถ้าคอมกะ ท่านตื่นนอน มาเด้อกินข้าวนำกันเบิดสุขุสุคน ของกินบ้านนาเฮาพี่น้อง แจ่วแมงดา คันบ่ยามฝนบ่ได้กินในแจ่วแมงดาเนาะ ยามแล้งมันบ่มี ยามฝนยังหาทางยาก
เดี๋ยวผมจะสามคู่พี่น้องขึ้น แม่ขึ้นพี่น้องวังสามโมงเช้านะ
ยังในหน้าเขาเองบ่
ฝนสตกไป น้อง
น้องได้
น้องล่าม
อืม
น้องเฮา
แมงดาได้อยู่บ่
สามคู่ อยู่เป็นคู่พี่น้องตัวผู้กับตัวเมีย
เฮ็ดปวกเฮ็ดเพาะคือสิออกคักแล้วบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดสิได้ไปหาเนาะ มื้อนี้ก็จะไปหาเห็ดเพาะเป็นหมู่แซวๆไปพี่น้องเอ้ย บายขี้ดินลายเขาติดมือพี่น้อง
ไหลซ้าย
สะคุณว่าน
โอ้
<laughs> พี่น้องห้าได้ยังกินข้าวเช้าเนาะ ได้แนวกินแซ่บขึ้นแม่น้องคอมอยู่บ่ ฝนคือสิหยุดละบาด
นี่แล้วหนัก
ฮะ
นี่แล้ว มันรู้ง่ายเพิ่งลายหมด
คือแดดจังเนาะ
แบบตัวเข้า ตกน้ำลายมือนะคนละโงกออกเลยนะเลย
คลิปวิดีโอเนี่ยก็จบไปสำนี้ก่อนนะพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เอ่อกด <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบใจหลายๆสบายดี